สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุขุมคนครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยว อาจารย์คมสิพาพี่น้องมาเบิ่งแปลงผัก ซุ้มที่ถอนถิ่มนะครับ นี่คือซุ้มที่ถอนถิ่มพี่น้องครับถอนออกแล้วครับนี่คือ ถอนผักเสียนออกแล้ว เพราะหยังวะทีเพราะว่า มันโสดน้ำพี่น้องมันโสดน้ำ ตามหลักและผักเสียนก็คือปลูก15 มื้อครับ แล้วก็ ถอนขั้นสมหรือว่าถอนขายเลยแล้วก็ปลูกใหม่ แต่อันนี้ว่าอยากเก็บให้มันได้เก็บกินใบโดนๆเลย ปลูกไว้เพราะถ้าปลูกไว้ฝนมันตกมาซุมือครับพี่น้องครับฝนตกซุมือ เดี๋ยวนี้ก็ยังตกอยู่ ฝนตกซุมือก็เลย จำเป็นต้องถอนถิ่มครับ ที่แรกว่าสิว่านไหมครับว่าสิว่านไหมแต่ว่า มันเหลือหลายอยู่ตรงนี้ตรงพุ่นตรงพุ่นครับเหลือหลายอยู่ผักเสียน ก็เลยสี บงผักคะน้าครับแม่บ้านเพิ่นอยากกินผักคะน้า ส่วนนี้ก็ เป็นผักกาดครับผักกาดเขียวปีปลูกใส่กระถางพี่น้อง ผักกาดเขียวปีปลูกใส่กระถาง แปลงมื้อนี้ก็เป็นผักกาดเขียวปีมาครับผักกาดเขียวปี มองนี้ก็ผักกาดเขียวปีคือกันพี่น้องครับผักกาดเขียวปี เดี๋ยว ผักคะน้าครับผักคะน้านี่ก็คือว่าต้นบ่งามต้นบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องแต่ว่าก็สิบ่งขึ้นไว้เพื่อมันติดครับห้ามมันติดพี่น้องเดี๋ยวตามมาเบิ่งครับ ผักขะแยงหลายคน อันนี้ก็เป็น แปลง ผักนะครับแปลงผัก กาดเขียวปีคือกัน ผักกาดเป็นแปลงผักผักกาดเขียวปีคือกัน ส่วนนี้ครับ จะ เป็น ผักกาดเขียวปี อันนี้กล้วยไข่เพิ่นครับเดี๋ยวก็ต้องสีนถิ่มนะครับ นี่แหละพี่น้องครับเบี้ยเสียไปวงครับนี่คือเบี้ยเสียไปวง เบี้ยเสียไปวง เพาะไว้ ก็คงจะ ประมาณนี้พี่น้องครับเดี๋ยวไปวงก่อน ต้นว่างาม นี่เสียต้นขนาดนี้ไปวงครับ ติดบ่ติดกะ ถ้าบ่ติดกะเอาทิมติดกะคือ ปลูกต่อครับมันเป็นสั้น นี่คือเบี้ยที่เสียไปวงครับพี่น้องไปวงแปลงพุ่น นี่ครับแปลงไม้ครับแปลงไม้ แปลงไม้ บงผักคะน้าเรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว ถ้าบ่แดดมื้อนี้ หรือว่า ฝนตก บ่แห้งครับ คะน้าสิรอดอยู่พี่น้องครับกำลังสิหดแต่ว่าตอนนี้กั้งห่มไทย ให้พี่น้องเบิ่งครับ ฝนพอลิ่นๆกำลังว่าสิหดจักหน่อย ผักคะน้าครับ เพาะพันธุ์ไว้ต้นขี้ไร่ครับพี่น้อง แต่ว่ารอเบิ่งครับ บ่ตายก็ยังมีแค่นั้นครับ คนรักคือสิบ่มีดอกคือว่าดอกว่า <laughs> นี่คือ ปลูกผักคลายเครียดพี่น้องครับปลูกผักคลายเครียดครับ ปลูกไว้สิละ จักน้อยก็ได้ขั้นสมจักน้อยก็ได้ดองครับผักกาดเขียวปีงามหลาย ส่วนนี้เป็นภูมิบักฟักครับพี่น้องครับ อาจารย์คมว่าสิถางถิ่มตะโดนแล้วล่ะ มันหกแต่ว่าเพิ่นแพงครับเพิ่นว่าจะไปถางของข่อยเด้อข่อยสิเฮ็ดเองพะนะ กะเลยบ่ถางครับแต่ว่าได้กินไปแล้วล่ะรอบหนึ่งครับบักฟักเพิ่น บักฟักเพิ่นพี่น้อง ส่วนแปลงตรงนี้ครับแปลงตรงนี้ ก็เป็นแปลงที่ ติดของครัวครับพี่น้อง อยู่ในบ้านอยู่ในเปิงบ้าน อาจารย์คม คนขุดปลูกผักแป้น เล่นซื้อๆดอก พอดีเพิ่นขอปลูกหอมแซมครับ บอกว่าจะมาปลูกแกม ว่าเอานี่ปักแซมไว้พี่น้องครับเอาผักกาดปักแซมไว้นะครับ ว่าจะมาปลูกแกมเอาไปมากก็เลยตัดสินใจครับ ขาย แปลงนี้ให้เพิ่น50 บาทครับ คอยสิขายแปลง ผักแป้นให้เจ้า50 บาทให้เจ้าครอบครอง เป็นกรรมสิทธิ์ของเจ้าเอาไปมาเพิ่นก็เลย มาปลูกหอมแดงเพิ่นใส่ไว้เพราะว่าเพิ่นตาปลูก ไปแต่เจ็บใส่ป่นใส่แก้วผานะ พี่น้องครับ คลิปนี้เอาไว้สำนีก่อนครับ พอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน เดี๋ยวไปเบิ้งแม่บ้าน เพิ่น สิกินอิหยังท้ายคลิปปุ๊ ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับที่คอมเมนต์เข้ามานะครับ บางคนก็ว่า กินคือบ่เว้าบ่ปากแน่ <laughs> หันเว้าหันปาก สิเป็นตาเบิ่งก้อนนี่ เว้าว่าเป็นครับพี่น้องเพิ่นนี่เว้าว่าเป็น แต่ว่าถ้าจ่มเนี่ย <laughs> เคยไปคว้าแชมป์หลายเวทีแล้วครับพี่น้อง ส่งเพิ่นไปประกวดจ่ม ไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกัน ที่ติดตามช่องของอาจารย์คมครับ บ่ลืม บ่ถิ่ม บ่ปา บ่ไล่ บ่ห่าง บ่จร บ่จาก บ่เนียราด บ่พรากกันนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้คนครับพี่น้องครับ ความเจ็บอย่าสิได้ ความไข้อย่าสิมีครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคน ไปแล้วครับพี่น้อง บัดที่เนี่ย สวัสดีครับ น่าสิตกหมดมื้อ คิดว่าดอกหวา